สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาสำหรับดาวศุกร์จะย้ายราศีนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยได้ย้ายจากราศีมังกรไปที่ราศีกุมเนี่ยตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด จนถึงที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบแปด ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยก็จะพูดถึงสำหรับชาวราศีธาตุไฟทั้งหมด ซึ่งจะมีเมษสิงห์ธนูนะคะ เราก็มาดูว่าในแต่ราศีเนี่ยดาวศุกร์ย้ายจะเป็นยังไงกันบ้าง เราเริ่มต้นที่ราศีธนู เอ้ย ราศีเมษก่อน ราศีเมษคุณเนี่ยวันที่ สามสิบ ธันวาคมเนี่ยดาวศุกร์คุณได้ย้ายจากราศีมังกรไปอยู่ที่ราศีกุม ทีเนี้ยจะอยู่ที่ราศีกุมจนถึงที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบเจ็ด เอ้ย สองพันสิบแปด อยู่ในเรือนราหูเนี่ยเขาเรียกคู่รุ่มหลงมัวเมาอ่ะทีนี้ของชาวราศีเมษเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของการเงิน การเงินกับเรื่องปัตตนิอยู่ในเรือนราภะ อันนี้ดีนะ บางคนเนี่ยมีความรุ่งเรืองที่การที่จะหาเงินทอง หาได้ยังไงล่ะ ของแต่ละคนที่จะหาซึ่งมา บางคนน่ะจะหาเงินมาได้ง่ายๆ ได้เงินมาง่ายๆก็ได้ค่ะ ไม่ติดขัด หรือคุณจะได้จากการลงทุนที่คุณลงทุนไว้ บางคนอาจจะได้จากเรื่องของคุณไปเล่นหุ้นอะไรกันไหม เออ ที่การลงทุนต่างๆ หรือกองทุนรวมอะไรได้ปันผลกันไหมคะ คือต้องดูหน้างานนะ หรือบางคนก็ได้สมบัติก็ได้ หรือจะเป็นเรื่องของได้ลาภยศ ได้เรื่อง เอ่อ ชื่อเสียงเงินทองต่างๆที่แต่ละคนก็ได้ แล้วบางคนอาจจะเป็นเรื่องของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้เหมือนกันนะ รวมถึงบางคนได้จากการเสี่ยงโชค ทีเนี้ยการเสี่ยงโชคก็บอกว่าก็ไม่ได้สักทุกคนนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการอะไรอ่ะ เนี่ย ของกินของใช้ของสวยของงามได้ไปเที่ยวก็ได้ ได้กินอาหารอร่อยก็ได้ ก็จะรวมตรงนี้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ย เนี่ย คุณอาจจะ เอ่อ สนใจในเรื่องของอะไรอ่ะ ใช้เงินไปศัลยกรรมความงามให้คุณมีหน้าตาสวยขึ้นก็ได้ คุณก็มีความสุข เพราะกดุมภะราภะเงินทำให้คุณมีความสุข อ่ะ คนบางคนอาจจะใช้เงินในการไปซื้อของออนไลน์ต่างๆ ซื้อของที่คุณชอบอ่ะ คุณก็มีความสุขเหมือนกัน แต่ในกรณีบางคนถ้าใครมันมองว่าจะไม่ใช่ทุกคนสำหรับชาวราศีเมษ อย่าลืมนะคะ เราต้องรู้ด้วยนะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บางคนเขามีเงินเยอะเนี่ย เขาก็สามารถซื้อได้ แต่บางคนที่หาเช้ากินค่ำ บางทีเงินเขามีจำกัด อย่างเงี้ย มันก็ต้องมีเรื่องของการสภาพการเงิน บางทีมันมีเรื่องรายจ่ายเยอะ มันอาจจะทำให้ รายจ่ายกับรายรับ ในเดือน มกราคมเนี่ยมันสมดุลกันเกิดขึ้นได้ หรือบางคนมันอาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ทุกคนอ่ะนะมองว่าการเงินทุกคนต้องบริหารกันให้ดีๆนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องของปัตตานีอยู่ระดับพระบ้าง ปัตตานีพระเนี่ยคู่ครองคุณเองหรือหุ้นส่วนก็ได้ ถ้าคุณไม่มีคู่มันก็จะเป็นหุ้นส่วน จะให้ ราบผลกับคุณให้อะไรล่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เออ บางคนอาจจะผลกำไรตอบแทนครบและมาแบ่งกันในเดือนนี้ก็ได้ มันก็มี หรือคู่ครองคุณน่ะอาจจะให้ความสุขคุณเอง พาไปเที่ยว หากินอาหารอร่อยๆ หรือซื้อของขวัญของสวยของงามให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน ก็มองได้หลายรูปแบบนะ ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าราพะไม่เหมือนกัน ทีนี้ ในทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องการเงิน กับความรัก การเงินเราก็พูดไป แล้วก็บางคนเนี่ย ถ้าเรามองในเรื่องความรักมั่ง อ่า ความรัก อันนี้คือเป็นดาวจรนะ ดาวจรนะถือว่า ดาวศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งที่ดี คนที่คุณเจอเนี่ยอาจจะมาจาก อืม เพื่อนร่วมงานกันไหม หรือคุณที่ไปติดต่อสายงานต่างๆเนี่ย ทำให้คุณ ตกหลุมรักซึ่งกันและกันก็ได้ อันนี้คือให้มองในคนโสดนะอ่ะ เนี่ยอาจจะมีจากตรงนี้ ทีนี้ คุณก็ต้องดูกันดีๆ ว่าให้ศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพระราหูเนี่ยเขามีแรงดึงดูดชนิดหนึ่ง บางทีอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอาจจะรู้จักกันเมื่อไหร่ มีสิทธิ์ที่ตัดสินใจไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็ได้ หรือบางคนอ่ะอาจจะมีการแต่งงานปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องดูหน้างานของแต่ละคนเลยนะ แต่ถ้าบางคนมีคู่บ้าง เออ คนมีคู่ คุณน่ะจะมีการที่ ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน อันนี้คือถือว่าดีนะ เพราะว่า สามีภรรยารักกันน่ะมันก็ดี แต่ระวังไว้นิดนึง บางทีอ่ะอาจจะมีคนมาชอบตัวคุณเองก็ได้ หรือคู่ครองคุณเองก็ได้ หรือตัวคุณหรือคู่ของคุณ ไปชอบ คนอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ ให้มองให้มองมุมกลับด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ เราเนี่ยแต่งงานแล้วอะ ถ้าเราบอกเลยว่า เออ ระวังระยะห่างให้ชัดเจนในการติดต่อสายงานต่างๆนะ นะคิดว่า ปัญหาเรื่องของมือที่สามก็จะไม่มี เรื่องการหึงหวงก็ไม่เกิดขึ้น ทุกคนพูดง่ายๆเลย เรื่องความรักน่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนของคนที่มีคู่ ถ้าคุณไม่ก้าวเท้าออกไปข้างนอกบ้านคุณเอง ปัญหาไม่เกิดขึ้นนะ ก็ให้ดูตามหลักความเป็นจริงของแต่ละคนด้วยนะคะ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องไม่ใช่เรื่องความรักละ มันมองในเรื่องมุมว่าเป็นหุ้นส่วน ทีนี้การลงมันจะมีคน เอ่อ ใครเข้ามาถูกชะตาคุณ ชวนคุณไปลงทุนทำอะไร หรือตัวคุณเองไปถูกชะตาคนอื่นน่ะ และชวนเขามาลงทุนทำอะไรเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใดๆก็ตาม ดูกันให้ดี มีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม และที่คนที่คุณถูกชะตาเนี่ย เขาเป็นคนยังไง เช็คประวัติกันให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงด้วย อันนี้ต้องฝากไว้นะคะ ก็ต้องดูของ แต่ละหน้างานของแต่ละคน แต่อย่าลืม พูดง่ายว่า คุณรู้กรอบระยะเวลาแล้วนี่ ว่าดาวศุกร์ในเรือน พระราหูเนี่ย กี่วัน อ่ะ ก็ขอให้มีคือสติน่ะเป็นหลักเลย ถ้าคุณมีสติกันทุกคนเนี่ยนะ คิดว่าไม่จะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องการลงทุนต่างๆ คุณจะไม่เป็นเหยื่อของคนอื่นได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับชาวราศีเมษ เดี๋ยวราศีต่อไปก็คือของชาวราศีสิงห์นะคะ อ่า ทีนี้ดูที่ของชาวราศีสิงห์กันบ้าง วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ดาวศุกร์คุณจะย้ายจากราศีมังกรมาที่ราศีกุม จะอยู่ที่ราศีกุมนะจนถึงที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบแปด ของชาวราศีสิงห์ อ่า เป็นเรื่องอะไร และทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนพระราหู ก็เรียกคู่รุ่มหลงมัวเมา เราก็มาดูว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของชาวราศีสิงห์เป็นเรื่องของสาชะ กับกัมมะอยู่ในเรือนปัตนี้ เราก็มองอย่างนี้ในเรื่องมันก็มองว่า เอ่อ เพื่อนฝูงคุณเนี่ยหรือคนรอบข้างสังคมรอบข้างคุณเองอ่ะ จะมีความเกรงใจกับคู่ครองคุณเองนะคะ มันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนั้นด้วย หรือ อืม คู่ครองคุณเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะมีใครเขาพูดถึงเรื่องคู่ครองคุณ ในมุมด้านไหนล่ะ ถ้า ถ้าอันนี้คือดาวจรนะ น่าถือว่าดาวศุกร์ดวงนี้ไม่ได้เสีย เขาอาจจะพูดถึงคู่ครองคุณในด้านดีก็ได้ หรือในความเก่งกาจในด้านใดด้านหนึ่งของตัวคู่ครองคุณเอง คู่ครองคุณอาจจะความโดดเด่นเรื่องอะไรล่ะ เก่งในเรื่องของ เอ่อ สมมตินะ เป็น นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น สาชะเนี่ยมันหมายถึงประชาชนได้นะ อาจจะมีชาวบ้านเขาชม คู่ครองคุณเออ คนเนี้ยเป็นนักการเมืองเก่งนะ เนี่ยรู้ก็บริหาร งานดี แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านดี ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ คือนี่คือเป็นการก็เรียกว่า มีเสียง จากคนอื่น กล่าวถึงเรื่องคู่ครองของคุณ คือมันต้องดูแต่ละคนนะ เพราะนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง แต่เพียงว่าเป็นภาพรวมมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ มันก็เป็นเรื่องเรื่องกัมมะด้วย กัมมะอยู่ปัตตานีเนี่ย น่าคิดว่า งานของคุณน่ะ จะต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น ก็ต้องไปดูว่าเกี่ยวข้องอย่างไร อ่า หรือ ช่วงนี้คุณอาจจะทำ สื่อออนไลน์ไหม เพราะสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ ต่างถิ่นต่างแดนอยู่แล้ว หรือบางคน พอดีงานคุณอาจต้องไปเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเปล่า แล้วก็บางคนเนี่ยนะคิดว่าช่วงนี้ การงานคุณเองจะต้องไปทำร่วมกับคู่ครองคุณ ไปร่วมยังไง นี่ก็ต้องไปดูหน้างานแต่ละคนนะ หรือช่วงนี้ งานของคนบางคนน่ะจะต้องไปเกี่ยวเรื่องการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นไหม เออ อย่างเงี้ย หรือเกี่ยวข้องในเงื่อนไขอะไรกัน ของในเรื่องการงาน คุณก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ถ้าดูอย่างเงี้ยอยู่ในเรือนราหูนะ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี คู่รุ่มหลงมัวเมาบางทีมันมองในอย่างหนึ่งว่าเป็นเรื่องของความเมตตามหานิยมก็ได้นะ เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะเขาอาจจะให้ความเมตตาคุณในเรื่องการงาน มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น เห็นว่าคุณเป็นคน ดูแล้วคุณเป็นคนดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็อาจจะ เอ่อ เซ็นสัญญาคุณเองก็ได้ ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามองอีกมุมหนึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ย อ่า ก็มองว่า เป็นตัวแทนถึงเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องของ อ่า ความรัก อ่า เรามองเรื่องการเงินบ้าง แสดงว่าจะ งานคุณเนี่ยอาจจะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ หรือได้ทำงานได้เงิน เช่นบางคนอาจช่วงเนี้ยอาจมีจ็อบพิเศษอะไรเข้ามาให้คุณทำแล้วมีเงินเข้ามาก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะ รวมถึงคู่ครองคุณเองเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นอะไรก็จะติดต่อคู่ครองคุณนะ ไปเป็นบรรยาย ไปทำก็มีเงินเข้ามาอีกเห็นไหมคะ และทีนี้ ถ้าเรามองในมุมเรื่องของความรักมาก เออ ในคนมีคู่เนี่ย อย่างอาจจะมีการ ตรงตกหลุมรักซึ่งกันและกันก็ได้ แต่ทีนี้รู้สึกอย่างนะ นะมองว่าดีนะ คนที่มีคู่มีความรักเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ระวังนิดนึง ระวังว่าจะมีคนอื่น มาชอบ ตัวคุณเองก็ได้ หรือคู่ครองเองก็ได้ หรือ ตัวเราเองเนี่ยแหละ คู่ครองเราเองไป ชอบคนอื่น ในกรณีแบบนี้นะคิดว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก้าวบ้านออกจากขา คือคุณไปติดต่อประสานงานกับใคร คุณวางตัวให้ดีๆเนี่ย ว่าเรามีครอบครัวแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาเรื่องพวกนี้มือที่สาม อ่า ต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น และการหึงหวงมันก็จะไม่มีตามมา ทุกคนก็ต้องดูแลบ้านเขาเรียกคนที่แต่งงานแล้วอะมันก็เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีบ้านอะบ้านอะ ทุกบ้านอะถ้ามีความอบอุ่นเกิดขึ้นนะ พูดได้เลย ไม่มีใครสามารถที่จะทำร้ายครอบครัวคุณได้เหมือนกัน อันนี้ต้องไปต้องดูแต่คนนะคะอ่าทีนี้มาดูเรื่องของ เอ่อคนโสดบ้าง คนโสดเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีใครเข้ามา คุยกับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนคุณเองก็ได้นะ เจอจากไหน การติดต่อสารต่างๆ การงานคุณเองอะที่ไปสารงาน รวมถึง เพื่อนคุณน่ะแนะนำให้ก็ได้ ทีนี้ ก็ต้องบอกว่า คุณก็ต้องดูกันให้ดี ใช้ระยะเวลาหน่อย เพราะว่าอย่างเงี้ย ดาวศุกร์กับดาวพระราหูเขามีแรงดึงดูด คุณเจอเนี่ย คุณอาจจะถูกใจซึ่งกันและกัน อาจจะทำให้คบกันไม่กี่เดือน อาจจะตัดสินใจไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือมีการมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้อง ตัดสินใจแต่งงานปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ก็ให้ดูกันให้ดี ก็คือมองแล้วว่า ใครที่ประสบการณ์น้อยๆ หรือคนที่ประสบการณ์เรื่องความรักมีมาเยอะ แต่เป็นในทางที่ผิดหวังอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็น ให้เราไปเจอแบบบางคนนะพูดง่ายๆแหละ กลัวความเหงา พอเจอคนที่ถูกใจบางทีคุณจะเทใจไปเขา มันก็จะมีปัญหาเกิดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แบบเนี้ย คือพูดง่ายว่า คุณรู้ระยะเวลาในเรื่องของดาวศุกร์ในเรือนราหูแล้วเนี่ยเท่าไหร่ เออ คุณก็ต้อง มีสติกัน มีอะไรเข้ามา ดูให้ดีๆ ศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีค่ะ สำหรับคนโสดนะ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของ เอ่อ ไม่เรื่องความรัก มันก็เป็นเรื่องของหุ้นส่วน อ่า มีคนมาชวนทำอะไร คุณลงทุนทำอะไร สนใจอยากทำ ทำแล้วได้เงินเยอะ อืม คุณต้องดูดีๆว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม คนที่มาชวนคุณลงทุนหรือคุณไปชวนเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังดูกันให้ดีๆ ว่าแต่ละคนเป็นยังไง รวมถึงการหลอกลวงด้วย อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ก็อันนี้คือสำหรับชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวราศีต่อไปก็คือเป็นของชาวราศีธนูนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูที่ชาวราศีธนูกันบ้างนะคะ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ดาวศุกร์คุณเนี่ยย้ายจากราศีมังกร ไปอยู่ในเรือนราศีกุม อยู่จนถึงที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสิบแปด ทีเนี้ยศุกร์มาอยู่ตำแหน่งที่สามเนี่ย ในทางโหราศาสตร์เขาเรียกเป็นปทุมเกณฑ์ เป็นปทุมเกณฑ์คือเนื้อหอม มี อ่า เหมือนมีหน้าเมตตา แล้วก็ทีนี้ศุกร์เองอยู่ในเรือนราหู เป็นคู่รุ่มหลงมัวเมานะเรามองว่า ราศีธนูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีคนให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือเยอะ แต่ทีนี้ของชาวราศีธนูเป็นเรื่องอะไรอะ ดาวศุกร์ชาวราศีธนูเป็นดาวเจ้าเรือนอริกับราภะอยู่เรือนสหชะ ทีนี้เรามองว่า ให้เอ่อเรามองในมุมบวกก่อนนะคำว่าอริเนี่ย ตัวคุณเนี่ยจะทำอะไร ก็ตามในการติดต่อประสานงานต่างๆอ่ะ หรือการสื่อสารทั้งหมดเลยรวมถึงสื่อออนไลน์เอง คุณเองต้องตั้งใจใช้ความเรียกสหะของแต่ละคน แล้วก็มีความสุภาพมีความอ่อนน้อมเนี่ย น่าคิดว่าในการติดต่อประสานต่างๆคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วคุณเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์และอยู่ใน เอ่อ เขาเรียกว่า คู่รุ่มหลงมัวเมาอีกอยู่ในเรือนราหูเนี่ย มันก็จะมีได้ประโยชน์จากคุณเยอะมาก แต่ทุกอย่างเนี่ยคือให้คุณต้อง ใช้ความริยะสาหะคุณนะ ไม่ใช่ว่า คุณไม่ทำอะไรเลย เป็นไปไม่ได้นะ ต้องบอกอย่างนี้ แต่ความพยายามของแต่คนน่ะ มันจะมากน้อย ไม่เท่ากัน เพราะอะไร คืออย่าลืมนะว่า ดาวอังคารตอนเนี้ยมี เขาเรียกว่าเป็นนิจอยู่ใช่ไหม เออ มันอาจจะมีความท้อแท้เหนื่อยหน่าย เพราะบางคนน่ะอาจจะเป็นการไปติดต่อประสานงาน มันไม่ได้ครั้งเดียวไง มันอาจจะมีครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งสาม มันจะความท้อแท้เกิดขึ้น พยายามนะคะ สิ่งอย่าเพิ่งท้อแท้ คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ อันนี้อยู่ที่ความพยายามของคุณละ ความขยันความอดทนแต่ละคนเลย ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ บุคคลอื่นก็ได้ค่ะ หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเป็นปัญหาให้กับ ในการติดต่อประสานงานต่างๆ การเดินทางเอง หรือการ connection รวมถึงการใช้สื่อออนไลน์ หรือคนอื่นก็ได้ เออ หรือพวกเรามีศัตรูเก่าไหม ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือคู่แข่งขันของเราเองเนี่ย เขาอาจจะมีใช้ความพยายามมากกว่าคุณก็ได้ ใช่ป่ะ ทุกอย่างอะ พยายามเข้าไปค่ะ ถือว่าดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งที่ดีอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับสองเท่าตัวสำหรับชาวราศีธนูนะ มันเป็นเรื่องของ การมีเมตตา การ ได้คนอื่นให้ความช่วยเหลืออย่างนี้ ทีนี้ ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจริญราภะใช่ไหมคะ ถ้าคุณพยายามไหม ราบผลจะเกิดกับคุณเองในเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆ ได้จากการงานคุณเองก็ได้ การเดินทางก็ได้ หรือการเข้าสังคมต่างๆ บางคนน่ะอาจจะเป็นเกณฑ์ได้เป็นเรื่องของชื่อเสียงหรือเงินทอง ความสำเร็จก็ได้ค่ะ หรือความเจริญก้าวหน้าต่างๆก็ได้ รวมถึงตัวคุณเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆไปแนะนำเพื่อนคุณ และเพื่อนคุณไปทำเนี่ยก็เกิดประโยชน์กับเพื่อนคุณเอง รวมถึงถ้าใครเป็นร้านค้าที่มีลูกค้าเข้าเข้ามาใช้บริการคุณเองเนี่ย คุณเองก็ต้องนำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ทำร้านให้เราสะอาดสะอ้าน ลูกน้องเราก็สอนให้เขาพูดจาดีๆเนี่ย คุณก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอีกอย่างหนึ่งว่า จะบอกว่าบางทีเราอาจจะได้ขาจรเป็นลูกค้าขาประจำก็ได้ รวมถึงขาประจำของเราเนี่ย เขาอาจจะพูดปากต่อปากก็ได้ว่าอุ๊ยร้านนี้ทำของอร่อยอย่างนี้นะ คุณก็ได้ลูกค้าเหมือนกัน และบอกว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณหมด คุณก็ต้องไป บริหารจัดการกันเองนะคะ แต่ทีนี้มองมองอีกมุมหนึ่ง <coughs> เอ่อ ในทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นตัวแทนเรื่องการเงินกับความรักได้ อ่า เห็นไหม คุณอาจจะมีเงินเข้ามา เห็นไหม ได้จากการเนี่ย การเจรจาต่างๆ หรือลูกค้า เข้ามาใช้บริการซื้อของเยอะอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ถ้าเป็นในเรื่องของความรักมั่ง อันนี้เรามองในเรื่องของคนมีคู่ก่อนนะ คนมีคู่เนี่ย คุณจะมีการแค่ ตกหลุมรักซึ่งกันและกันได้ค่ะ มีความสุข มีการพากันไปทานของอร่อย ทานก็ได้ ซื้อของกินท่องเที่ยวกันอะไรประมาณนี้ อันนี้น่าถือว่าดีนะ เพราะเรา มันก็เป็นเรื่องของสุขแบบหนึ่ง อ่า แต่ต้องระวังนิดนึง เพราะดาวศุกร์ดวงเนี้ย เป็นดาวเจ้าเรือนอริ คืออะไรล่ะ อาจจะมีเพราะความมีเสน่ห์มาก <coughs> ขอโทษนะคะ เพราะความมีเสน่ห์มากบางทีเนี่ย มันอาจจะว่ามีคนน่ะเข้ามาชอบคุณเองก็ได้ หรือตัวคู่ครองคุณเองก็ได้ มึงมองได้หลายมุมให้มองมุมกลับด้วยนะ หรือตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณน่ะไปชอบคนอื่นก็ได้ ตกหลุมรักคนอื่นก็ได้นะ อันเนี้ย นะบอกเลยนะว่า ถ้ามีคุณเราจะไปติดต่อประสานงานต่างๆในที่ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือครอบ คู่ครองคุณเนี่ย บอกเลยว่า คุณก็ต้องวางระยะห่างให้ชัดเจน แสดงให้รู้ตัวตนว่า เฮ้ย เรามีครอบครัวแล้วนะ ถ้าจะคุยก็คือในฐานะเพื่อน เรื่องพื้น ทางชู้สาวเราไม่ต้องสนใจ เพราะมันจะได้มีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงเกิดขึ้นด้วย และทุกอย่างเลยอะ คนที่ใช้ชีวิตคู่มันก็เหมือนบ้านบ้านหนึ่งใช่ไหม มีคุณมีคู่ครองของคุณ ถ้า ไม่มี คนใดที่ก้าวเท้าออกจากบ้านไปในเรื่องของการ เชิงชู้สาวแล้วก็ บ้านนั้นจะมีความสุข จะไม่มีปัญหาเรื่องของการหึงหวงกันเกิดขึ้น อันนี้ต้องฝากบอกด้วยนะคะ ก็ต้องดูของแต่ละคนเนาะ เพราะเป็นเรื่องของคนสองคนอยู่แล้วเรื่องความรัก ทีนี้เรามามองในมุมคนโสดมั่ง อ่ะ คนโสด คุณเนี่ยจะเจอ จากการเดินทางก็ได้ หรือติดต่อประสานงานต่างๆ สื่อออนไลน์เองเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี เพราะว่า ดาวศุกร์เป็นเดือนอริ เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อ่า คนนี้ ถ้ามีคนเข้ามาคุย คุณดูก่อนนะ สแกนก่อนนะว่า เป็นคนมีโรคประจำตัวไหม แล้วเขาเลิกกับคนเก่าของเขาแล้วหรือยัง หรือแค่แยกกันอยู่ อ่า แล้วเรื่องอะไรอ่ะ เขามีปัญหาเรื่องหนี้สินไหม อ่า มีปัญหาอะไรต่างๆของแต่ละคนน่ะ คือทุกคนต้องไปดูปัจจัยรอบด้านอีกนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะ เพราะอย่างเงี้ย นางก็มองว่าเป็นเรือนมาจากเรือนอดีต ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ แหมมันพูดง่ายว่าบางทีอ่ะ คนโสดเนี่ยพอไปเจอใครถูกใจกันนะ บางทีมันไม่ใช่คุณถูกใจฝ่ายเดียวอะ เจอกันสองคนเจอปุ๊บ เอ้า ถูกใจกันทั้งคู่ คู่รุ่มหลงมัวเมาเห็นไหม อ่า แล้วเป็น เป็นปฐมเกณฑ์อีกเนื้อหอมอีก โอ้ มันก็ยิ่งมีเสน่ห์กันเข้าไปใหญ่ ก็ต้องมองตรงนี้ว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของ อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้อง ก็ได้ มีเกณฑ์ที่อาจตัดสินใจไปใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะ บางคนที่เจอกันบางคู่อ่ะ หรือบางคนก็มีเหตุการณ์ที่ต้องตัดสินใจแต่งงานโดยปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทุกคนรู้แล้วนี่ว่าดาวศุกร์อยู่ตรงเนี้ยระยะเวลาเท่าไหร่ ทุกคนก็ต้องมีสติกัน รวมถึงก็เป็นหัวคนที่มีประสบการณ์เรื่องความรักน้อยกับคนที่มีประสบการณ์เรื่องความรักที่ผิดหวังมาเนี่ย ระมัดระวังนิดนึง เพราะบางทีอ่ะทุกคนพูดง่ายว่าบางคนนะกลัวความเหงา พอกลัวความเหงาปุ๊บ คุณเจอใครแล้วเนี่ย เราพูดง่ายว่ามันอาจจะทำให้เรารุ่มหลงอะไรที่ง่าย แล้วบางทีการลุ่มหลงเนี่ย ก็จะไม่ดูปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก คือให้ใจเย็นๆ มองแล้วว่าให้ใจเย็นๆ ทุก ทุกคนให้ใจเย็นแล้วกัน มีสติใจเย็นนะ ปัญหาคุณเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นกันไปได้นะ คือให้ดูแต่ละคนเลย ต้องดูหน้างานแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอย่างไรบ้าง อ่ะ ทีนี้ถ้าเรามองมองเรื่องของไม่ใช่เรื่องความรักมั่ง มันจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วน คุณอาจจะเจอหุ้นส่วนก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องว่าใครมาชวนคุณลงทุนทำอะไร หรือคุณไปชวนใครลงทุน คุณต้องดูว่าการลงทุนแบบนี้ไหม หรือคนที่คุณจะไปชวน หรือเขามาชวนคุณเนี่ย เป็นคนประเภทไหนอะไรนิดนึง เพราะต้องระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงด้วย เพราะบางทีคนมาชวนเราลงทุน อุ๊ย ลงทุนได้เงินเยอะเอาละ ทุกคนน่ะหลงแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลงทุนนี่เดี๋ยวจะได้เงินมีเงินเข้ามาเยอะ จะได้มีเงินใช้เยอะ อันเนี้ยดูกันให้ดีๆนะคะ ต้องฝากไว้นิดนึงนะคะ ก็ ก็เนี่ยก็คือสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ยังไงก็คือไปเจอกันไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์ ถ้าในคลิปนี้มีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ